สวัสดีค่ะทุกคนเมนูพริกมาแล้วนะคะ วันนี้เมนูพริกล้วนๆแบบล้นจอเลยนะคะจะจัดการให้หมดนี่เลยทั้งสองกะละมังนี่เลยนะ เดี๋ยวเริ่มจากเมนูพริกขี้หนูก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการ หมักพริกสักแป๊บหนึ่ง หั่นพริกนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เท่านี้ หั่นเสร็จแล้วนะคะ กว่าจะเสร็จโหเมื่อยมือมากมือแทบหงิกเนี่ยได้มาเยอะเหมือนกันนะนี่ ขั้นตอนต่อมานะคะก็ใส่เกลือ กุ๊กไก่จะทำพริกขี้หนูดองน้ำมัน เมนูนี้นะเป็นเมนูที่ คนที่นี่นะคะชอบมาก ใส่ลงไปอีก ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ พริกก็น่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะกุ๊กไก่กะเอานะคะทำทีไรไม่เคยชั่งตวงนะ แต่ขอบอกเลยว่าออกมาอร่อยทุกรอบนะคะ ฝีมือกะล้วนๆ <laughs> ใครได้ชิมนะมีแต่คนถามสูตรนะคะ ปีที่แล้วทำแจกหลายคนเลย กูเคยทำแจกญาติพี่มิกเนาะแล้วเพื่อนๆของญาติเข้ามาที่บ้านได้ชิมนะคะ ถามสูตรกันทุกคนเลย รวมถึง เจ้านายของพี่มิกที่ทำงานด้วยนะ นี่มีพริกอันนี้ปนไปด้วยหน่อยนึงเพิ่มเนื้อมันสักหน่อยเพราะว่าลูกมันเล็กเนาะพริกหวานลูกจิ๋วเดียว คลุกให้เข้ากันนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ พริกหวานอันนี้นะคะเดี๋ยวจะทำพริกยัดไส้เนาะ ส่วน แบบนี้นะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะหั่นแล้วก็ผัดเนาะ เดี๋ยวเตรียมสำหรับทำพริกยัดไส้ก่อน จะทำพริกยัดไส้ย่างเนาะ จุกไว้ดีไหมนิดนึงเนาะ สวยดีเพื่อความสวยงาม ทำทุกทีก็เอาจุกไว้นะเมื่อกี้มือไวไปหน่อย เวลาเราใส่ยัดไส้หมูเข้าไปเนาะหมูมันจะได้ไม่ น้ำของหมูมันจะได้ไม่ไหลออกมา เดี๋ยวเราจะมาปรุงหมูกันนะคะเพื่อยัดไส้พริกเนาะกระเทียม รากผักชีพริกไทยนะคะใส่เยอะๆเลย หมูสับนะคะ หรือว่า เนื้อสับตามชอบนะ เกลือนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอมหรือน้ำมันหอยก็ได้ตามชอบนะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเนาะ ถุงมือยางนะคะ ก่อนจะเอามาใส่เพื่อทำอาหารแบบนี้นะสัมผัสกับอาหารต้องล้างด้วยน้ำยาล้างจานก่อนนะคะ ห้ามดึงออกมาจากกล่องแล้วก็ มาสัมผัสอาหารเด็ดขาดเลยนะ เพราะมันจะมีสารบางอย่างเคลือบนะคะที่ถุงมือ คลุกเข้ากันดีแล้วนะคะคราวนี้เราก็ จะ ยัดไส้เข้าไปในพริก ที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อยากจะใส่มากใส่น้อยตามใจชอบนะ ได้แล้ว แล้วถ้าหมูเหลือไม่เป็นไรนะคะ เอาไปย่างกินได้ กุ๊กไก่ทำทุกรอบก็คือใช้ เนื้อสัตว์ เยอะกว่าเนาะเหลือไปย่างกินได้ กินเล่นๆหอมๆอร่อยดีด้วย ทำเผื่อเรียกอะไรเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดเนาะ โอ้ทุกคนดูขนาดดิบๆยังน่ากินขนาดนี้เลย พริกที่เหลือทั้งหมดนะคะ เราก็จะใส่พริกขี้หนูด้วยนะคะ หอมใหญ่นะคะ ใส่กึ๋นไก่นะคะ ผัดกึ๋นไก่ไปได้นิดเดียวต้องปิดแก๊สกระทันหันเพราะว่า ลืมลวกตับไก่นะคะตับไก่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปลวกสักนิดนึงก่อนเวลาผัดแล้วน้ำมันจะได้ไม่ดำเกินไปเนาะ ระหว่างรอน้ำลวกตับเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาพริกมา ย่างในนี้เนาะ ย่างในเตาอบนะคะ เคล็ดลับในการย่างพริกย่างปลาเผาในเตาอบ ต้องใช้ไฟแรงนะ และต้องวอร์มเตาอบให้ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเอานี้รองด้วย ตะแกรง ขอบคุณค่ะมีผู้ช่วยนะคะ ใช้ไฟแรง 250 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็วอร์มเตาอบให้ร้อน ตับนะคะใส่ลงมา ความจริงลวกตับก่อนเอามาผัดเนี่ยมัน ก็ช่วยได้หน่อยเดียวนะคือไม่ให้น้ำมันดำเกินไปเนาะแค่นั้นเอง แต่มันก็ยังดำอยู่บ้างนะ ใส่น้ำปลา ซอสเห็ดหอม เรียบร้อยนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ นี่
È troppo io.
ค่ะ
Vai. Dai, basta.
เดี๋ยวรอพริกย่างนะคะ พริกยัดไส้ย่าง อ้าม อ้าม
Esatto.
อร่อย ชอบ กุ๊กไก่เป็นคนชอบกินกึ๋นมาก พี่มิกเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เลือกตับให้เขาส่วนใหญ่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ พริกหวานยัดไส้ย่าง ย่างแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ประมาณ 10 นาทีกว่าๆเองนะคะ กุ๊กไก่ก็ลืมนับเวลานะ ดูเอานะคะจากสี นี่สุกหมดแล้วนะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ น่ากินเวอร์อะ ขอบอกเลยว่าอร่อยมากด้วยนะคะ ลองทำกินกันดูนะ นี่ค่ะ มารับอาหารกลางวันนะคะ เด็กชายมิก
มา
เยอะแยะเลยค่ะ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกนิดนึง อันจึงนึงนี่ อันนิดนึง โอเค พี่มิกกินกับข้าวนะจ๊ะนี่
อร่อย อร่อย อืม
น่ากินมากทุกคน ย่างแป๊บเดียวเองนะคะ อร่อย <laughs> กึ๋นไก่นี่ของโปรดเลยนะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะรีบกินนะคะ แล้วก็ไปทำเมนูพริกดองน้ำมันนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ จะมาเริ่มทำเมนูพริกดองน้ำมันกันเลย ถุงมือนะคะ 3 ชั้น ชั้นสุดท้ายกุ๊กไก่จะใช้อันเดิมนะคะ นี่เพราะว่าล้างเอาไว้แล้วนะ อันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาคั้นพริกนะคะ ที่เราหมักเกลือไว้ ส่วนน้ำที่เหลือนะ เราสามารถเอาไปทำ ซอสคล้ายๆทาบาสโกนะคะ ส่วนน้ำที่เหลือนะคะ แต่ว่าจะมาทำทาบาสโกให้ทุกคนดูละ ตอนแรกว่าจะทิ้ง ทำให้ทุกคนดูดีกว่าเผื่อมีคนอยากทำตามนะคะ เตรียมโหลแก้วสำหรับจะเอามาใส่พริกนะคะ ต้องต้มฆ่าเชื้อโรคนะ ทั้งโหลแล้วก็ฝานะคะ ใส่พริกประมาณ เกินครึ่งมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกให้ท่วมเลยนะ น้ำมันมะกอกนะคะ ให้ท่วมพริกเยอะๆเลยนะ โอเคนะคะ แล้วก็ปิดฝา ให้สนิทนะคะ ให้แน่นสนิทเลยนะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะกรอกพริกใส่กระปุกให้หมดแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะ เสร็จหมดแล้วก็เอามาเรียงใส่ในหม้อทรงสูงนะคะ เพื่อจะเอาไปต้มฆ่าเชื้อโรคเนาะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีต้มฆ่าเชื้อโรคถนอมอาหารที่ชาวอิตาเลียนใช้กันมายาวนานมากๆ เวลาที่พวกเขาทำซอสมะเขือเทศ ทำพวกซอสต่างๆนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้นะ กุ๊กไก่ก็ได้เรียนรู้วิธีการนี้นะคะ จากคุณยายของพี่มิกนะคะ โชคดีมากเลยที่ เราแต่งงานกันตอนที่คุณยายยังไม่เสียนะ ได้ไหมเนี่ย นี่ขยับมาหน่อย
อร่อย
จ้ะเดี๋ยวขอขยับนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ให้น้ำท่วมฝาขึ้นมาสักประมาณ เซนหนึ่งก็ได้นะ เซนหนึ่งหรือว่าเซนกว่าๆนะคะ นี่พอดีเลย เราก็ปิดฝา เดือดแล้วนะคะ คราวนี้เบาแก๊สลงสักนิดหนึ่งนะ นี่มันก็ยังเดือดอยู่นะคะ เห็นไหม จับเวลา1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปิดแก๊ส ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็น น้ำเย็นสนิทเลยนะ ถึงค่อยเอาขวดโหลแก้วออกมานะคะ ทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ เย็นสนิทเลยล่ะ คราวนี้ก็เอาออกมา นี่ให้ดูฝานะคะ ฝามันจะบุ๋มลงไปนี่เห็นไหม เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปเอากระปุกที่เปิดแล้วมาให้ดูนะคะ นี่กระปุกนี้นะคะ มันยังไม่ได้เปิดเลย กระปุกที่เปิดหมดไปแล้ว อันนี้กุ๊กไก่ใช้พริกเขียวทำนะ พริกขี้หนูสีเขียวเนาะ ดูน้ำมันนะคะ น้ำมันนี่คือแบบสีเหลืองเขียวเลยนะ เป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ ที่ใช้ทำพริกดองนี่คือใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ทั้งนั้นเลยนะ พริกดองน้ำมันพวกนี้นะคะ เอาไปทำได้หลายเมนูเลยนะ ไม่ว่าจะเอาไปราดบนพาสต้าที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือ ผัดกับซอสอื่นเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาพริกนี้เหมือนเอาไปปรุงเพิ่มเนาะ เหมือนที่เราใส่ก๋วยเตี๋ยวของเรา เอาไปผัดกับพาสต้าก็ได้ เอาไปผัดกับข้าวก็ได้ ราดบนข้าวก็ได้ หรือว่าเอาไปราดบนเนื้อสัตว์ก็ได้ตามใจชอบเนาะ คราวนี้เรามาทำ ซอสพริกกันนะคะ มันมีความคล้ายทาบาสโกมากๆเลยนะ สิ่งที่เราจะเติมลงไปนะคะ ก็มี น้ำตาล กุ๊กไก่ใช้น้ำตาลอิริทริทอลนะ ซึ่งหวานน้อยนะคะ ตอนแรกเติมไปเลยประมาณ2ช้อนโต๊ะ เติมน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มเนาะ น้ำส้มสายชู ให้มันออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ กุ๊กไก่ก็กะเอาอีกเหมือนกันนะคะ ต้องค่อยๆเติม ค่อยๆชิมนะ เปิดแก๊ส แล้วก็รอให้มันเดือดนะคะ แล้วเราค่อยชิม ค่อยปรุงรสตามใจชอบอีกครั้งหนึ่ง รสชาติที่มันออกมานะคะ มันจะมีความ เปรี้ยวเผ็ดเค็มพอดี หวานเนี่ยคือแทบไม่รู้สึกเลย หวานเนี่ยเอาไว้ตัด ความเผ็ดความเค็มความเปรี้ยวเท่านั้นเอง ระหว่างที่รอซอสพริกเดือดนะคะ กุ๊กไก่ก็จะมาเตรียมแป้งละลายน้ำนิดนึง ใช้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งสาลีก็ได้นะ นี่กุ๊กไก่เอานี้มาให้ดูนะคะ เพราะว่าที่ทำเอาไว้ครั้งที่แล้ว ตอนแรกนะเต็มขวดเลย เพราะว่าทำเยอะนะคะ ก็เลยได้น้ำซอสมาเยอะ อันนี้คือไม่ผสมแป้งเลยนะ ก่อนจะใช้นะคะ เราก็เขย่าขวดนิดนึง ขอบอกเลยเผ็ดถึงใจสุดๆอะ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวขอใส่แป้งสักหน่อย มันจะได้แบบดูหนืดๆขึ้นมานิดเดียว นิดเดียวพอนะคะ ค่อยๆเทแป้งลงไป แล้วก็รีบคนนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน โอ้เดือดขนาดนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลย เรียบร้อยนะคะ รอให้มันเย็นแล้วก็เอาไปราดบนเนื้อย่าง อร่อยมากเลยล่ะทุกคน เดี๋ยวจะย่างสเต็กนะคะ สเต็กย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้คือสเต็กหมูนะ กูไข่ไม่กินสเต็กเนื้อวัวนะคะ กินเนื้อนะ แต่ว่าวันนี้ไม่อยากกินนะคะ พี่มิกกำลังหั่นสเต็กอยู่ นี่แบบนี้นะคะ